ที่จริงแล้ววันนี้ผมจะอาสามาเป็น mindset coach อืม
สวัสดีค่ะ ชื่อโปรก้อยชลดาชัยอนันต์นะคะ
Who the hell are you ใช่ไหม
ใช่
ใครวะเนี่ย
คนจะรู้ว่าก้อยเนี่ยเอ่อไม่ได้ใส่แว่น ก็คือใส่คอนแทคเลนส์มาตลอดเวลา ก็คือเล่นกอล์ฟมาดีตลอดเวลา mindset ในสนามค่อนข้างที่จะ positive มาก
แล้วก็จากคนที่กำลังตีกอล์ฟอยู่ดีๆ มีความมั่นใจเนี่ยนะครับ
ๆ ก็คือทำให้ความมั่นใจหายไปหมดเลย แล้วก็
และหลังจากนั้นคุณก็โดนเป่าหูอีก
ใช่ น้องที่ออกด้วยก็แบบก็สงสาร
เฮ้ย สวัสดีครับผมอาจารย์คริสครับ Mission to the Pros by อาจารย์คริส โอเค อันนี้ดี สวยงาม
Okay. Oh, this is better.
โอ้ย สวยงาม สวยงามครับ อืม โดนดี
มาออกขวาหมดเลยวันนี้
โอ้ คุณผู้ชมครับเมื่อกี้เนี่ยนะครับใน Mission to the Pro ของเราเราเปิดมาเนี่ยนะครับ ด้วยการตีกอล์ฟของโปรไทยเนี่ยนะครับ ชลดาชัยนันท์เนี่ยนะครับนะฮะก็คือโปรก้อยหวัดดีนะฮะนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ถ้าพูดตรงๆกันเนาะ to be honest นะครับ ก็ถ้าใครดูก็จะอาจจะ who the hell are you ใช่ไหม
ใช่
ใครวะเนี่ย but I happen to know you เผอิญผมรู้จัก เพราะว่าสมัยพี่นะฮะดูหนังสือพิมพ์อ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นเนี่ยนะครับใน Bangkok Post เนี่ยมันจะมีการแข่ง แอล พี จี เอ ใช่ไหม แล้วก็จะมี leaderboard แบบพวกแมตช์ใหญ่
ใช่พี่ใช่
ๆ แล้วผมก็จะเห็นชื่อคุณอยู่ในนั้น ตาม leaderboard แบบ top ห้าตลอดเลย ใช่ไหมไหนแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับก้อยชลดาคือใคร
ใช่
อืม
สวัสดีค่ะ ชื่อโปรก้อยชลดาชัยอนันต์นะคะ เป็นโปรสาวโคราชค่ะ มาจากโคราชค่ะแล้วก็เอ่อติดทีมชาติตอนปี
อ่า
สองพันสิบ กับ สองพันสิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็ได้ทุนไปเรียนต่อที่อเมริกาที่ Iowa State University ค่ะ
อ่า โอเค
แล้วก็กลับมาไทยตอน สองพันสิบหก ค่ะ แล้วก็ได้มาเริ่มเล่นอยู่ในเอเชียตั้งแต่ปี
โอเค
สองพันสิบเจ็ด จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อ่า ขออนุญาตถามคำถามหยาบคายนะครับ อายุเท่าไหร่แล้วแม่
สามสิบแล้วค่ะ
สามสิบยังแจ๋วนะ โอเคเนี่ยนะครับสามสิบยังแจ๋วแล้วเนี่ยนะครับ
ใช่
อายุ สามสิบ กันแล้ว แสดงว่า แล้ว when did you start when did you start playing golf
When I was nine years old.
เก้ามันเริ่มยังไง เริ่มยังไง คือมีพ่อแม่บังคับ อยากให้เป็นไทเกอร์วูดอยากให้เป็นอานิก้าซอเรนสตัมหรือยังไงฮะ
อ่า มันคือ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะจะได้เล่นแบบเฮ้ยพ่อแม่ตีกอล์ฟอยากให้ลูกตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเริ่มจากน้องชาย น้องชายอยากเล่นกอล์ฟเพราะคนข้างบ้านตีกอล์ฟ
อ่า
แล้วแม่ก็โอเค น้องอยากเล่นก็ ก็ให้พี่ไปเล่นด้วยกันเลยแล้วหนูก็โอเคโอเคอ่ะแม่ให้เล่นก็ไปเล่นก็อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆก็ไม่ได้มีความรู้สึก
แรกๆเป็นไงแรกๆก็ยังพอมีมีแววไหมหรือแบบแบบจับไม้ปุ๊บแล้วตึ๊กแล้วโอ้โห
ไม่ไม่เลย ไม่
นี่มันนี่มันโปรในอนาคตนี่เลยยังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนี่ดู
ไม่เลยป๊อกแป๊กคือแข่งเหมือนเริ่มเล่นได้สองเดือนโปรให้ไปแข่งเลย
เฮ้ยแสดงว่าไอ้โถแหมสองเดือนแรกที่แถวบ้านเรียกว่าเก่งแล้วอย่างเงี้ย
แล้ว ไปแข่งเลยโดยที่ โดยที่ไม่เคยออกรอบเลยแม้แต่ครั้งเดียว
เหรอครับ
เราก็คิดว่าไปแข่งสงสัยแบบไปยืนที่ driving range แล้วก็ใครตีไกลสุดชนะอันนี้คือความคิดของเรา
อ่า ครับ
สรุปไปถึงสนาม
อ่า
คือไม่รู้แบบ what's going on แบบ I don't even know what what is putting
อ่า อ่า
กลายเป็นว่าวันนั้นแข่งเสร็จปุ๊บครั้งแรกเราออกกับพัชรจุฑาคงกระพันธ์ที่เขาเก่งมากๆนะคะแล้วก็
อืม
ช่วงนั้นเขาก็ตีดีแล้วเนาะเขาก็ตีอยู่เจ็ดสิบปลายๆหนูตีร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบนี่ไม่ใช่ระยะนะสกอร์อยู่ร้อยแปดสิบคือตีแย่มาก
ครับ โอ้ร้อยแปดสิบ
ใช่ค่ะสกอร์ตีร้อยแปดสิบในการแข่งขันครั้งแรก
โอ้โหปกติกอล์ฟมันก็ตีประมาณถ้า square par ก็เจ็ดสิบนั่นนะครับอันนี้ก็คูณไปประมาณสามสี่เท่าเนี่ยนะฮะ
ใช่ ใช่ทุกช็อตทุกหลุมออกสิบหมดเลย
โอ้โห อ่า
ใช่ก็
ครับแล้วเป็นไงฮะก็คือหลังจากวันนั้นก็คือไปแข่งหลังจากสองเดือน
ก็ใช่ค่ะก็เล่นมาเรื่อย
แล้วเรารู้สึกว่าฉันจะเลิกฉันฉันจะไปตีทำไมหรือยังไง
ๆไม่ค่ะไม่คือตอนนั้นไม่ได้มีความคิดอะไรก็คือ
ครับ
เล่นไปเรื่อยๆเล่นเป็นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยพอมาตอนอายุสิบสิบสองเนี่ย
ครับ โอเค
เริ่มมี goal แล้วเวลาแข่งแบบเฮ้ยต้องตบ top five ต้องตบ top สิบหรืออะไรอย่างเงี้ย
พอสิบสองขวบเนี่ยอยากจะ take it serious หรือ take it seriously ก็คือแบบให้มันจริงจังเนี่ย มันเกิดการพัฒนาแบบอย่างรวดเร็วทันใจยังไงบ้างไหมฮะ
ก็จริงๆก็ไม่นะคะแต่ใช้ความฝึกฝนมากกว่าเพราะว่าคือทุกๆวันหลังจากเรียนเสร็จเนี่ยห้าโมงเย็นก็จะไปซ้อม drive ทุกวันทุกวันเลยมันก็เลยค่อนข้างที่จะพัฒนา
อ่า
เร็วในระดับหนึ่งเพราะว่าเพราะว่าเราซ้อมเยอะใช่
ครับ ซ้อมเยอะอะไรทำให้เราซ้อมอ่ะพ่อแม่บังคับหรือเราชอบ
ใช่
หรือไม่มีอะไรทำแถวบ้านไฟฟ้าไม่ยังไม่ถึงหรือไง
อืมน่าไม่ไม่จะบอกว่าพ่อแม่บังคับก็ไม่ใช่จะบอกเราชอบก็ไม่เชิงมันเหมือนเป็นหน้าที่มากกว่า
อืม อ่า
อ่าเรียนเสร็จอ่ะไปซ้อมกอล์ฟคือมันเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำในความรู้สึกณตอนนั้น
อืม อ่าฮะ
ใช่อันนี้เป็นแค่คือทำโดยที่ไม่รู้ว่ามันอะไรอ่ะมันเป็นแค่ pattern
โอ้โห อืมอืมอืมที่จริงแล้ววันนี้ผมจะอาสามาเป็น mindset coach หลายคนไม่ทราบนะครับว่าผมนั้นทำ mindset coaching ด้วยเนี่ยนะครับ สแกนลายนิ้วมือทำ strengths finder เนี่ยนะครับผมกับอีกหลายใช้อีกหลายอุปกรณ์ หลายอาวุธที่จะมาช่วยวิเคราะห์ mindset ของคนเพื่อช่วยเขา ตอนนี้พอผมฟัง story เนี้ย you จำไอ้ที่เราคุยกันเมื่อกี้ได้ไหมที่ you เป็น responsibility เป็นอะไรนะใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ dispenser
นั่นแหละมาเลย นั่นแหละคือใช่ you เลย ผมมักจะพูดเสมอนะครับว่าถ้าเราจะเป็นเขาเรียกว่า the best ในอะไรบางอย่าง ซึ่งเขาก็เป็น the best นะครับ มันจะต้องมีอย่างน้อยนะครับเรียกผมเรียกว่า ห้า เอส ห้า เอส นี้นะครับ บอกคุณพ่อคุณแม่กับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับว่าแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นกอล์ฟก็ได้เป็นอะไรก็ได้นะครับ คือ strength ก็คือกำลังนะครับ stamina คือมีเรามีกำลังแต่ละกำลังไม่เหมือนกัน stamina คือถ้าเราจะเก่งในสิ่งนั้นเราอึดเราอยู่กับมันได้นาน คือเขาเรียกว่า love and long อะรักแล้วอยู่กับมันได้นาน S ที่สามคือ speed นั่นเองครับ เราพัฒนาได้เร็วกว่าชาวบ้าน S ที่สี่คือ spirit แหมมี passion และอันดับที่ ห้า คือ style ก็คือมีสไตล์ของตัวเองนั่นเองครับ ถามจริงครับ พอก้อยเริ่มตีกอล์ฟรู้สึกว่ามันมีพลังทางทางกอล์ฟไหมรู้สึกว่าเออ ฉันว่านี่คือสิ่งที่ฉัน พอฉันจับแล้วมันค่อยมันรู้สึกว่าฉันทำได้นะ
ตอนนั้นตอนนั้นยังค่ะ ถ้าถ้าในช่วงวัยนั้นเนี่ยยัง เพราะว่าตั้งแต่พอช่วงสิบสองจนถึงสิบห้าเนี่ยหยุดเล่นไปสามปี
หยุดเลยเหรอ
หยุดเลยไปไปไป
แบบจบเลยเหรอ
ค่ะไปเทควันโดไปเลยเพราะว่าไปแข่งที่สิงคโปร์
อืม
แล้วพอยก็คือแม่ถ้าไม่จบ top ห้าก็จะเลิกเล่นกอล์ฟจบที่หก
โอเค จบที่หก
ก็เลยหยุดเล่นไปเลย
เนี่ยคำเนี่ยเห็นไหมนี่ก็อีกไอ้นี่ก็เป็นนิสัยอันนะก็คือฉันว่าคำไหนก็คำนั้นใช่ไหม
ใช่ อ่าใช่ ใช่ก็เลยหยุดเล่นไปเลยสามปีพอสิบห้าเริ่มมีความรู้สึกว่าอยากจะเล่นแหละ
ตอนซ้อมเนี่ยซ้อมทั้งวันทั้งคืนไหม
ถ้าตอนที่ยังอยู่ในยังยังเรียนอยู่ high school มันซ้อมทั้งวันทั้งคืนไม่ได้เพราะเราเรียนเสร็จช่วงสี่ห้าโมงเย็นเนี่ยก็แต่แต่จะซ้อมแบบห้าโมงเย็นจนถึงสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือซ้อมทุกวันถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยทั้งวันซ้อมวันเป็นสิบถาดคืออยู่ทั้งวันคือไม่ได้ไปไหนเลย
แล้วก็ไม่แล้วก็ไม่ได้เบื่องอแงไม่ได้เหมือนกับหมดพลังภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
ไม่ค่ะ
burn out มีไหมมี burn out บ้างไหม
คิดว่าไม่ค่ะไม่ไม่ค่อย
แสดงว่าคุณผู้ชมครับ อันนี้แหละแถวบ้านเรียกว่า strength and stamina ละ S ที่สามนะครับพี่คุณผู้ชมคือ speed speed ก็คือการพัฒนานั้นรวดเร็วกว่าคนอื่น พัฒนาเร็วไหม
คือหนูไม่รู้ตัวเองว่าพัฒนาเร็วไหมแต่รู้สึกว่าพอซ้อมเยอะอะแล้วพอไปแข่งน่ะ result ออกมาดีคือจะได้เหรียญมาบ่อยๆครั้ง
ใช่ไหมฮะ
ใช่
และอันดับที่สี่เนี่ยนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ก็แอบเห็นก็คือ spirit นั่นเองครับ spirit แปลว่า ฉันมีจิตวิญญาณ ฉันมีความชอบ ฉันมันมันเป็น passion ที่ฉันอยากจะทำและอันดับที่ ห้า คือ style นั่นเองครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆไล่นะครับว่าสไตล์เป็นยังไง อ่ะ so พอก้อยก็คือกระโดดเรียกว่ามาเป็นโปรแล้วเนี่ยนะครับ คือเล่าถึงแบบตอนที่แบบจี๊ดๆที่สุดได้คือแบบ มีมีเขาเรียกว่า success กับความภูมิใจความสำเร็จอะไรบ้างอ่า
อาจจะไม่ได้ดีที่สุดหรือได้เงินเยอะที่สุดแต่ความประสบเป็นเป็นสิ่งที่หนูประสบความสำเร็จครั้งแรกคือการชนะ
อืม
professional golf
อืม
คือเป็นปี สองพันสิบแปด ที่ไปแข่งที่ประเทศจีน เอาคำมันออกมาก็คือ สกอร์เนี่ยมันต้องไป play off กัน ห้า คน
อืม
แล้วหนูก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าโหยไม่เคย play off แบบ professionally ไม่เคยไม่เคยไม่เคย leading หรือไม่เคยชนะอะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็ไม่ได้ expect ว่าจะชนะด้วยซ้ำก็แค่โอเคเอา
อืม
doเอา do my best แล้วก็ play off เนี่ยก็คือทุกคนจะแบบแบบมีคนตกน้ำไปคนนึงแล้วก็เอ้ยตัดไปละหนึ่งคนอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วที่เหลือก็ตี on green แต่หนูได้ approach คนสุดท้ายก็แบบว่าแค่เห็นว่าโอเคถ้าเรา on ใกล้เนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะเบอร์ดี้แล้วก็ชนะ
อืม อืม
แล้วก็ ก็คือเป็นอย่างที่คิดจริงๆก็คือตีเข้าไปก็เหลืออยู่ประมาณที่ประมาณห้าฟุตแล้วก็ยิงเบอร์ดี้ลงได้แชมป์เป็นแชมป์แรก
อืม อืม
ก็เลยก็ก็เลยแชมป์แรกก็คือที่ประเทศจีนค่ะ
ก็คือเคยได้แชมป์ในจีน
ใช่จีนไทยแล้วก็ไต้หวัน
ในไทย ใช่ไหม ที่ไต้หวันด้วยนั่นนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเคยเป็นมืออันดับที่เท่าไหร่ของ แอล พี จี เอ ไทย
ก็
แบบพีคสุด
ตอนปี สองพันสิบเก้า เป็นที่หนึ่งของไทย แอล พี จี เอ ทัวร์ค่ะแล้ว
กี่สัปดาห์จำได้ไหมเขาวัดกันไหม
เออไม่ค่ะเป็น rank ของทั้งปีค่ะ
ไอ
ก็คือเป็นเป็น
้
rank สะสม money สะสมเงิน
อ๋อก็คือมาก็คือสองพันสิบเก้า
ใช่ก็คือทั้งปีเนี่ยใครทำรางวัลเงินเยอะที่สุด
โอ้โห
ก็คือเป็นอันดับหนึ่งของ สองพันสิบเก้า แล้วก็มา สองพันยี่สิบสองปี
อย่างนี้ผมชอบตอนนี้เขาตอบนะก็ที่นึงก็ไม่ได้แบบเก่งอะไรมากอ๋อก็เพียงแค่สองพันสิบเก้าได้อันดับหนึ่งของไทยนะคะก็ก็แค่นั้นนะคะ
หมั่นเขี้ยวจริงๆเลยนะฮะ
แล้วก็แล้วก็สองพันยี่สิบสอง
อ่าอ่าแล้วไงฮะ
ปีที่ผ่านมาค่ะ ก็ rank อยู่ที่สองค่ะ ของ Money Ranking ของที่ไทย แอล พี จี เอ เหมือนกันค่ะ
เฮ้ยมันแค่ปีที่แล้วเองนี่
ใช่ค่ะ
อันดับสอง
ใช่ค่ะ
โอ้ยเหรอ
อืม
ได้ตังค์เยอะขนาดนั้นนะโอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยนะครับ นะฮะแล้ว
<laughs>
ranking เธอระดับอันดับโลกอ่ะเขาเขารู้สึกมันจะเป็นของ Rolex อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับคือตอนนี้เราเราแอบไปดูนะวันนี้นะครับอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าเฮ้ยแต่สำหรับนะครับนี่คือระดับ top สี่ร้อยกว่าของผมประมาณสี่แสนกว่านะครับผมนะฮะอาจจะสี่ล้านก็ได้นะครับแต่สี่ระดับสี่ร้อยกว่าในโลกแต่ระดับสูงสุดในเคยเห็นไหมกับความภูมิใจเอ้ยฉันก็ได้ระดับเท่านี้นะ
เคยค่ะ ก็ปีที่ดีที่สุดถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สองพันสิบเก้า แรงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ของโลกนะถ้าหนูจำไม่ผิด
อืม
ร้อยแปดสิบ ต้นๆของโลกเนี่ยค่ะ แต่ว่าจำไม่ได้
อ่า
exactly number อะไรใช่
ครับ แต่พอปัญหาโควิดมาครับคุณผู้ชมครับก็คือนักกอล์ฟไทยก็จะอยู่ในไทย rank มันก็จะลงเพราะว่าการแข่งกอล์ฟในเมืองไทยมันไม่มี ranking ของโลกอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ส่วนปีนี้นะครับคุณผู้ชมครับนะฮะปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับเราจะช่วยกันนะครับดันให้ก้อยนั้นกลับมาอย่างน้อยที่สุดนะครับอยู่ที่จุดที่สูงที่สุดที่เคยเป็น แล้วก็ถ้ายิ่งเจ๋งกว่านั้นนะครับคือเราจะต้องเชื่อว่าเราจะไปได้ไกลกว่านั้นวันที่ผมได้มาเจอคุณก้อยก็คือไม่นานมานี้เองเนี่ยนะครับผมก็มานะฮะแล้วก็ผู้บริหารที่นี่ก็คือเขาก็บอกนี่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 มีนักกอล์ฟเยอะแยะอาจารย์คริสช่วยดูดูลายนิ้วมือหน่อยอ่าการดูลายนิ้วมือไม่ใช่ดูดวงนะผมไม่ได้เป็นหมอดูนะแต่การดูลายนิ้วมือมันเป็นศาสตร์ที่เขาเรียก dermatoglyphics นะครับก็คือดูลายผิวหนังบนนิ้วนะมันก็จะบอกได้ว่าสมองนั้นเป็นอย่างไรได้ได้พอสมควรไม่ได้บอกทุกอย่างแต่ ได้เยอะเพียงพอที่จะรู้ว่าแต่ละคนเป็นอย่างไรผมก็นั่งดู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 นักกอล์ฟมือสมัครเล่นวัยรุ่นวัยแก่วัยทองเนี่ยนะครับแล้วก็มีนะฮะนั่งเหงาๆอยู่คนหนึ่งแล้วอยู่ดีเขาเดินมา approach ผมเองเลยแล้วเขาบอกว่า What are you doing? Can you help me? Are you a psychologist? นะครับเป็นนักจิตวิทยาหรือเปล่าช่วยฉันหน่อยสิเล่าสักหนึ่งครับก้อยตอนเนี้ยนะครับก็คือที่เรามาเจอเจอกันเนี่ยก็คือเกิดอะไรขึ้นกับ mindset กับชีวิตของก้อยถึงทำให้เรารู้สึกว่า มันดาวอยู่
คือคือตอนแรกเลยช่วงช่วงก่อนหน้าเนี่ยค่ะ คนจะรู้ว่าก้อยเนี่ย เอ่อไม่ได้ใส่แว่นก็คือใส่คอนแทคเลนส์มาตลอดเวลา
ซึ่งก็มีเยอะแยะ
ใช่ แต่ว่าก็คือเล่นกอล์ฟมาดีตลอดเวลา mindset ในสนามค่อนข้างที่จะ positive มากๆอยู่แล้วในสนามแต่มามีช่วงที่ที่ตาก้อยเนี่ยเริ่มมีปัญหาตั้งแต่พฤศจิกามาเนี่ยตาหนูโดนคอนแทคเลนส์บาดแล้วก็ติดเชื้ออักเสบ
ครับ โอ้
แต่ช่วงธันวาเนี่ยยังอยู่ไต้หวันทั้งเดือนก็คือเล่นแข่งสี่ทัวร์นาเมนต์ติดกัน
ครับ
ก็ยัง force ตัวเองที่จะใส่คอนแทคทั้งๆที่ตาแดงบวม
เจ็บ
แต่ก็ยังต้องใส่ เพราะว่าไม่เคยใส่แว่นตี พอใส่ปุ๊บลูกอยู่ตรงเนี้ยเราก็ตีตรงนี้ ลูกอยู่ตรงนี้ก็ตีตรงนี้เพราะว่าภาพเนี่ยมันต่างกัน
อ่า
ตอนที่ช่วงมกราที่เป็นหนักๆมากๆ ใช่ ก็เลยเริ่มเริ่มจะตีไม่ดี
ตอนนั้นใส่แว่นยัง
มาใส่วันสุดท้ายค่ะ เพราะว่าขอ withdraw เขาไม่ให้ เขาบอกว่า you you ต้องเล่นให้จบอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ก็เลยตัดสินใจที่จะใส่แว่นตีก็มีชิปไปหนึ่งหลาบ้าง น้องที่ออกด้วยก็แบบก็สงสารใช่คือเขารู้ว่าว่ามองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยพอตีไปก็จะคอยถามว่าเฮ้ยลูกไปไหนอะไรยังไงอย่างนี้
เฮ้ย อ่า ครับ หลังจากประสบการณ์วันนั้นคือตาเจ็บ คอนแทคไปทำให้ตามันมันมันพัง แล้วก็จากคนที่กำลังตีกอล์ฟอยู่ดีๆ
ใช่
มีความมั่นใจเนี่ยนะครับ
ก็คือทำให้ความมั่นใจหายไปหมดเลย แล้วก็
และหลังจากนั้นคุณก็โดนเป่าหูอีก
ใช่ ก็คือพอมาพอกลับมาไทยเนี่ยมาเริ่มรักษา คุณหมอก็บอกห้ามใส่คอนแทคเลนส์นะ maybe forever ก็อาจจะใส่ไม่ได้อีกแล้ว อ่าแล้วก็ก็คือ
อืม เลสิกทำได้ไหม
เลสิกตอนนี้ก็ยังทำไม่ได้ เพราะว่าเป็นคนกระจกตาบางอยู่แล้ว
ครับ
ก็ก็คือ all I have to do ก็คือเหมือน get used to with these glasses อะไร อย่างนี้
get used to ก็คือก็ต้องทำตัวให้เคยชินกับการใส่แว่น
ใช่ค่ะ
แต่มันก็มีคนนะครับ ก็เรียกว่าปากไม่ค่อย่
ใช
น่ารักเนาะมาพูดอะไรกับคุณเยอะ
คือ คือเหมือนกับว่าพอก้อยเนี่ยเริ่มไปแข่งเนี่ยก็ช่วงเนี้ยก็จะจะตีไม่ดีเพราะว่ายังเป็นช่วงปรับตัวกับแว่นอยู่ แต่ว่าพอเราตีไม่ดีปุ๊บก็แบบคือเหมือนมันเริ่มชีวิตมันเริ่มแบบเริ่มท้อเริ่มแบบจะร้องไห้แบบอยากเลิกเล่นกอล์ฟคือชีวิตมันเหมือนรู้สึกว่ามันพังไปแล้ว แล้วก็จะมีนักกอล์ฟที่แบบอารมณ์แบบเฮ้ยพี่ไม่เป็นไร you ใส่ you ตีไม่ดีเพราะ you ใส่แว่นเดี๋ยว you ก็กลับมาเดี๋ยว you ไม่ได้ใส่แว่นเดี๋ยว you ก็ตีได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ปรากฏว่าอะไรหมอบอก
ใส่
ชีวิตนี้อาจจะต้องใส่แว่นตลอดชีวิตตายแล้วกูทำยังไงดีล่ะ
ใช่ก็คือคิดก็คือคิดไปถึงโอ้คิดเยอะแยะมากมายกับกอล์ฟจนมันวันก็คืออ่าจนวันที่ไม่ได้มาเจอพี่ที่นี่เขาก็ดูลายนิ้วมงนิ้วมือเด็ก
ใช่ไหม อืม ครับ
amateur นู่นนี่นั่นพอเขาแบบ finish talking with those people ก็คือเดินเข้าไปหาเลยพี่คะพี่เป็นนักจิตวิทยาหรือเปล่าคะเพราะหนูรู้สึกว่าฟังที่เขาพูดมามีแต่
อืมอืมอืม
positive thing ให้กับคนอื่น
แอบแอบไม่ได้แอบนั่งฟังนะฮะภาษาอังกฤษเขาเรียก eavesdrop เนี่ยนะฮะก็คือกำลังแอบฟัง
ฟังฟังข้อมูล
ผมก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้ผมก็นึกว่านะครับก็ผมนึกว่าคนอื่นก็จะไม่สนใจเล่นโทรศัพท์ไปอันนี้ก็คือนะห
นั่งฟังอย่างเดียว
ูหูอยู่ที่จุดเกิดเหตุอืมดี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 อันนี้ก็ว่าแสดงว่าเราก็เรียกว่าเรามีเขาเรียกดวงเราสมพงษ์แล้วอ่า
ใช่ ใช่ คือ เพราะว่าไม่คือพี่เป็นคนแบบเป็นคนที่พูดแล้วมันน่าฟังอะไรอย่างเงี้ย
เมียผมด่าผมเป็นคนปากหมาทุกวันเลยครับ
<laughs> ก็คือก็เลยก็เลยก็เลยเดินเข้าไปถามพี่แล้วก็ได้บอกว่า
อืม
what's going on แล้วพี่คริสก็ช่วยช่วยเหมือน put positive things in my head แบบเปลี่ยน mindset เฉย
เขาเรียกว่าอะไรไหมครับคุณผู้ชมกับพี่ก้อยครับเขาเรียกว่า reset your mind to find your way ซึ่งเดี๋ยวติดตาม episode เราไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของการปรับวิธีคิดวิธีรู้สึกปรับจิตปรับใจแต่วันนั้นวันนั้นนะผม reset your mind so that you can find your way แบบเบื้องต้น
ๆใช่ค่ะ
นะครับอืม
ก็มาเจอพี่คริสวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วก็พอพอพอโดน
อืม
reset mind ไปเนี่ยเราก็เฮ้ยความคิดเรามันมันมันเป็น negative มากๆเลยแล้วคือคนที่คิด positive เนี่ยมันต่างกันเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยพอพอวันจันทร์เนี่ยก็เริ่มเริ่มเอาใหม่เริ่มเริ่มไปออกรอบแล้วก็เอาความสิ่งที่เขาบอก positive thing มาใส่ตัวเอง
แล้วก็แล้วก็ไปกับแว่นแว่นคู่เดิมเนี่ย
ก็ตีแล้วก็แว่นแว่นตัวเดิมนี่แหละค่ะ
อ่าอ่า
อยู่ดีๆก็ทั้งๆที่วงก็ยังแบบโอเคไม่ได้ดีมากแต่ก็กลับมาตี under กลับมาตี under ได้โดยที่แบบเอ้า
เฮ้ยเตียนเดอร์
ก็ตีได้นี่อะไรอย่างนี้
อืม
พอมาวันพุธที่ผ่านมาก็ยังตี
อืม
even ก็ไม่เกินอีกก็เอ้า
อืม
มันก็ได้นี่ก็คือ everything is In your head
ทุกอย่างที่ทุกอย่างอยู่ที่ mindset นั่นเองครับถูกต้องเลยนะครับสำหรับผมจะนิยามเนี่ยนะครับ
ใช่ in your mind yes.
คนที่จะเล่นกอล์ฟได้เก่งเนี่ยนะครับ คือแหมเราก็ทำมันมาพูดตัวเอง แต่ผมมันมีปัญหาคือมือมันไม่ได้ ฝีมือมันยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องฝึกแล้วก็เรียนรู้กันต่อไปหวังว่ารายการนี้กับเนี่ยเดี๋ยวจะต้องฝากเนื้อฝากตัวกับพวกโปรทั้งประเทศนะครับ ช่วยกูด้วยช่วยหนูด้วยเนี่ยนะครับ แต่ผมจะพูดเสมอนะครับว่าสามมนะครับก็คือมือก็คือฝีมือของเรา จะนะก็ต้องแน่นอนจะเก่งก็ต้องอยู่ที่มือของเรา มอที่สองก็คือไม้ซึ่งเดี๋ยวใน episode หน้านะครับ เราจะมาดูไม้กอล์ฟนะฮะของคุณก้อยหรือโปรก้อยเรานะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับมอที่ สาม ก็คือ mindset นั่นเองครับ ถ้า สาม อย่างนี้ดีเนี่ยนะครับ รับรองครับว่านักกอล์ฟทุกคนสามารถเล่นได้ดีตามที่ตัวเองคาดหวังหรือว่าคิดว่าอยากจะเป็นอย่างแน่นอน ผมนั้นก็จะอาสาไปเป็น mindset coach นะครับ พี่ก้อยก็อาจจะช่วยผมดูวงดูอะไรนิดนึงนะครับเขาเรียกว่า win-win แลกแลกความรู้กันไปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับ เราจะมาดูไม้กันบ้างนะฮะ เรื่องฝีมือเดี๋ยวว่ากันแต่เราจะดูไม้กอล์ฟและเดี๋ยวมาดู mindset กันต่อด้วยครับ Mission to the Pros by อาจารย์คริส Presented by Transview Golf and Leonian ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องใหม่ของผม Mission to the Pros รายการ Variety Golf ที่ทั้งคนตีกอล์ฟและไม่ได้ตีกอล์ฟสามารถดูได้ทางช่อง YouTube และเพจ Facebook น้องใหม่ของเราด้วยนะจ๊ะ พี่น้องท่านไหนเข้ามารับชมมีสิทธิ์รับรางวัลประจำสัปดาห์ รวมถึงรางวัลใหญ่ประจำเดือนด้วยนะครับ ฝากผลงานใหม่ของผมไปอยู่ในใจพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับผม